บ้านผู้ใหญ่บ้านบัณฑิตนะคะ อยู่ด้านขวามือ ที่เราเห็นนั้นมาจากทางเส้นใหญ่อุดรขอนแก่นนะคะ เข้ามา แปดร้อย เมตรค่ะ ด้านที่เห็นกำแพงสีขาวนั้นเป็นบ้านของท่านทนายความนะคะ ที่ตรงนี้คือที่ว่างค่ะ ของคุณยายค่ะ คุณยายก็มีบ้านหลังหนึ่งนะคะ ในนี้ ด้านหน้านี้มีความยาว สามสิบหก เมตรค่ะ แล้วก็ทางลึกเข้าไปในเนื้อที่ก็มากกว่า หกสิบ เมตรค่ะ เนื้อที่ทั้งหมด สี่ไร่นะคะ ด้านหลังสุดก็จะมีสระขุดแล้วนะคะ กว้าง ห้าคูณสิบ เมตรค่ะ ถนนเส้นนี้เมื่อกี้นี้ก็คือจะตรงไปที่หมู่บ้านชัยพรนะคะด้านซ้ายมือนั้นก็เป็นบ้านของท่านตำรวจนะคะ ท่านอยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ อันนี้ภายในบ้านนะคะ เป็นบ้านที่เหมาะสำหรับครอบครัวเล็กๆ คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกนะคะ ถนนเส้นนี้ผ่านไปยังหมู่บ้านชัยพรเลควิวค่ะ อาจจะดูเหมือนว่าอยู่ไกลสังคมนะคะ ที่จริงไม่ไกลนะคะ มีหมู่บ้านล้อมรอบค่ะ ในเนื้อที่ของแต่ละคนที่อยู่ข้างเคียงกันนี้ เขามีเนื้อที่เยอะค่ะ ก็เลยเหมือนห่างกันนะคะ น่าอยู่มากค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบเป็นส่วนตัวค่ะ ไม่มีครอบครัวอื่นๆมายุ่งข้างเคียงเยอะเกินไปนะคะ มีอิสระในการอยู่เฉพาะครอบครัวตัวเองนะคะ ชาวบ้านที่นี่ใจดีมากค่ะ ผู้ใหญ่บ้านใจดี ทุกๆคนใจดีหมดเลยค่ะ ไม่มีเหตุลักขโมยผู้ร้ายไม่มีค่ะ ติดต่อที่คุณยายนะคะ คนที่สนใจ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก เก้า เจ็ด สี่ ศูนย์ แปด นะคะ คุณยายคิดค่าเช่าอยู่ที่ ห้าพัน บาทต่อเดือนนะคะ สำหรับคนที่ต้องการเช่าเพื่อทำเกษตรนั้นก็อีกราคาหนึ่งนะคะ ก็คุยกันได้ค่ะ คุณยายอยู่ที่อำเภอหนองหานนะคะ เบอร์โทรที่ให้ไปแล้ว ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก เก้า เจ็ด สี่ ศูนย์ แปด ค่ะ